เจ้าอยู่ปฏิบัติหรือเมื่อคืนน่ะ ขอรับ รบกวนเจ้าแล้ว ใครก็ได้มาส่งเขากลับไป ขอรับ ฝ่าบาท ขอแสดงความยินดีกับนายน้อยที่ฝ่าบาทรับสั่งให้เจ้าไปปฏิบัติ จริงหรือ ฝ่าบาทกระหม่อมมาแล้ว ฝ่าบาท คงไม่มีผู้ใดรู้หรอก ฝ่าบาทนายน้อยเฉินมาปฏิบัติเป็นครั้งแรกสมควรจะได้รางวัลอะไรแก่เขาหรือไม่ ข้าเกือบลืมไปเลย ให้รางวัลเป็นพวกเครื่องประดับกับผ้าไหมแล้วกันนะ โธ่ เมาจนเกิดเรื่อง แม่ของข้า ราชบริพารหลัวช่างกล้าดีเหลือเกิน รุกล้ำที่ดินกับติดสินบนเป็นข้าราชการยักยอกทรัพย์ โชคดีท่านแม่แอบสืบเรื่องอยู่ รวบรวมหลักฐานได้มาไม่น้อย ขอแค่ข้าราชการกล่าวหาหลัวอิงและนำหลักฐานเหล่านี้ไปถวายให้กับฝ่าบาท ถึงเขาจะมีอำนาจมากแค่ไหนก็ยากจะรอดไปได้สำหรับคนกล่าวหาหลัวอิง ต้องเป็นเสนาบดีฝ่ายซ้ายอย่างเหยียนปิงถึงจะดี ต้องหาเวลาไปตามหาเขาสักครั้งเสียยังดีกว่า เจ้าได้ยินเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวานหรือยัง ฝ่าบาทรับสั่งเรียกคนใหม่ไปปฏิบัติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีเฉิง ใช่เป็นเขาอ่ะ ข้าบอกแล้วว่าในบรรดานายน้อยที่มาใหม่ เขานับว่าเป็นคนที่รูปงามที่สุดไม่ช้าเร็วฝ่าบาทต้องโปรดปรานเขาอ่ะ เจ้าดูสิคนพวกนั้นกำลังนำของรางวัลจากฝ่าบาทไปตำหนักนายน้อยเฉิง เขาช่างมีบุญวาสนาเหลือเกิน ท่านพี่ ไปปฏิบัติฝ่าบาทแล้ว ใจเย็นๆเฉิงซีเจ้าต้องใจเย็น นางเป็นฮ่องเต้ไม่ใช่เยียนอู่เหลิงคนเดิมอีกแล้ว นางไม่สามารถมีเจ้าเพียงคนเดียวไปตลอดชีวิต แต่จริงสิ การที่ฮ่องเต้มีผู้ชายมากๆก็ถือเป็นเรื่องปกติ ข้าเป็นเพียงแค่ฮองเฮาไม่ใช่ผู้ชายเพียงคนเดียวของนาง มิหนำซ้ำคนคนนั้นก็เป็นพี่ชายของข้า ข้าก็ควรจะยินดี ถึงจะถูก ยิ่งคิดยิ่งโมโห ไม่ได้ยังโกรธอยู่ ปลอบใจตัวเองไม่ได้ฮองเฮาฝ่าบาทข้าราชบริพารเฉิงมาเข้าเฝ้าขอรับ ข้าราชบริพารเฉิงฝ่าบาทเลื่อนตำแหน่งให้กับท่านพี่ด้วยหรือ กระหม่อมมาเข้าเฝ้าฮองเฮาฝ่าบาทถวายบังคมฮองเฮาฝ่าบาท อ๋อ ท่านพี่นี่เอง เหตุใดวันนี้ท่านพี่ถึงมาที่นี่ได้ ข้าทำตามกฎที่ว่าวันที่สองหลังจากที่คนใหม่ปรนนิบัติฝ่าบาทแล้วต้องมาเข้าเฝ้าฮองเฮา อ๋อ จริงด้วย เมื่อคืนท่านพี่ปรนนิบัติฝ่าบาทเป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดี <laughs> ได้ยินว่าท่านพี่ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นข้าราชบริพารแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วย ขอบใจมาก ซีเอ๋อ เห็นๆ อยู่ว่าท่านพี่ปรนนิบัติฝ่าบาทแล้ว แต่เหตุใดข้าถึงรู้สึกว่าพี่ไม่มีความสุข เปล่านะ ข้ามีความสุขมาก ซีเอ๋อ เจ้าคงไม่โทษข้าหรอกกระมัง โทษที่ข้าไปแย่งความรักมาจากฝ่าบาทนะ ข้าจะคิดเช่นนั้นได้ยิ่งไรกัน <laughs> นางเป็นฝ่าบาท แน่นอนว่าต้องมีผู้ชายอื่นอยู่แล้ว กระนั้นข้าขอตัวลาก่อน ข้ายังต้องไปเขียนจดหมายถึงท่านแม่ ไปเถิดท่านพี่ ในใจฝ่าบาทไม่ได้มีข้าอยู่ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น มีเพียงข้าคนเดียวที่รู้ ตอนนี้ทุกอย่างไม่ใช่ความจริง <laughs> ฮือ ข้าราชบริพารเฉิงถือเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เหตุใดถึงได้ร้องไห้อยู่ที่นี่เล่า อ๋องวิฝ่าบาท อ๋องวิฝ่าบาทมาที่นี่ได้เยี่ยงไร ที่นี่คือวังหลัง หากฝ่าบาทถูกคนมาพบ ข้าก็เลยแอบมาน่ะสิ เชิญทางนี้นะครับคนน้อยกว่า ข้าได้ยินว่าข้าราชบริพารเฉิงมีเรื่องน่ายินดี ก็เลยมาแสดงความยินดีกับเจ้าโดยเฉพาะ คิดไม่ถึงว่าจะได้มาเห็นคนงามร้องไห้ ช่างน่าเศร้าจริงๆ นายน้อยเฉิง เจ้าเป็นอะไรหรือ ในใจฝ่าบาทไม่ได้มีข้าอยู่ เมื่อคืนตอนที่ข้าไปถึงนางก็หลับไปแล้ว ที่แท้เป็นเช่นนี้เอง ในสายตาคนภายนอก การเข้าไปปฏิบัติคือปฏิบัติแล้วไม่มีความแตกต่างกัน เหตุใดข้าราชบริพารเฉิงจะต้องกลุ้มใจด้วยเล่า ท่านแม่ ข้ามีลูกชายสองคน ตั้งแต่เล็กจนโต ข้าทั้งเก่งและได้รับความโปรดปรานมากกว่าเสมอ ตั้งแต่เล็กข้าถูกเข้มงวด เพื่อให้เป็นผู้ชายเพียบพร้อมสำหรับทุกคน ตั้งแต่คัดเลือกคนเข้าวังทุกอย่างก็เปลี่ยนไป สายตาท่านแม่ ซีเอ๋อ กลายเป็นลูกที่ได้เรื่องได้ราว ซีเอ๋อยังเป็นเด็กอยู่เลย กว่าจะได้เข้าไปปฏิบัติแต่กลับต้องคอยโกหกทุกคน กับโกหกตัวเอง หลังจากเมื่อคืนฝ่าบาทก็หลบหน้าไม่ยอมพบข้า ข้าเศร้าใจเหลือเกิน อย่าเศร้าไป พังไปแล้วประสบการณ์ของเจ้าก็เหมือนกับข้า เหมือนหรือ เจ้ารู้หรือไม่ว่า เดิมทีฝ่าบาทมีพี่น้องมากมาย ในครอบครัวฝ่าบาทเป็นลูกคนที่สอง ในบ้านเมืองที่เกิดสงครามเป็นเวลายาวนาน นางสูญเสียพี่สาวหนึ่งคน น้องสาวสามคน ข้าคือน้องสาวคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นข้ายังเด็กไม่สามารถหลบได้ ข้าเลยมีชีวิตรอดมาจากความวุ่นวายในตอนนั้น แม้ตอนนั้นท่านพ่อของข้าจะเป็นแค่คนรับใช้ แต่เพราะความฉลาดความมีพรสวรรค์ของข้า ทุกคนต่างคิดว่าในอนาคตข้าจะต้องเป็นคนที่ผลึกแผ่นดินได้สำเร็จ แต่เยียนอูเหลิงกลับมีชีวิตกลับมาตั้งแต่ต้นจนจบ รบมาเป็นร้อยๆครั้ง ได้รับบาดเจ็บมานับไม่ถ้วน แต่กลับรอดมาได้ นางกลายเป็นเจ้าแผ่นดิน นับแต่นั้นมาไม่มีผู้ใดสนใจข้าอีกเลย โอ้ย เพราะมีชะตากรรมเดียวกัน ข้าเลยเผลอพูดความในใจออกมามากมาย ข้าก็ด้วย นายน้อยเฉิงอย่าไปพูดที่ไหนนะ นี่เป็นความลับระหว่างเรา พวกเราต่างเก็บความลับของกันและกัน อองวี่ช่างมีความเอาใจใส่จริงๆ นายน้อยเป็นอะไรไปวันนี้ดูอารมณ์ดี คนที่ปฏิบัติใบหน้าก็ย่อมมีน้ำมีนวล ไม่ใช่ เขาเป็นใครกันถึงได้นำหน้าข้าไปได้ ไม่รู้ว่าใช้วิธีสกปรกอะไรถึงได้ไปถึงเตียงฝ่าบาทได้ ในเมื่อเขาสามารถปฏิบัติฝ่าบาทได้ข้าก็ทำได้นะ นายท่านอย่าไปฟังเขาพูดโวยวาย ข้าไม่สนใจหรอก อีกไม่นานหายนะกำลังจะมาเยือนเขาแล้ว ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลัว ผู้ช่วยรัฐมนตรีหลัวแย่แล้ว มีเหยียนเซียงเป็นแกนนำขุนนางกำลังกล่าวหาใต้เท้าท่านหลัว ดูท่าทีฝ่าบาทคราวนี้ท่านหลัวคงจะอะไรนะ ท่านแม่ จดหมายที่ขุนนางทั้งหลายส่งมาให้ข้าข้าอ่านหมดแล้ว เยียนเซียงกับท่านเฉิงรบกวนพวกเจ้าแล้ว เจ้ายังมีอะไรให้พูดอีกหรือ นี่ พวกเขาใส่ร้ายข้านะ หลัวอิง แม่ของข้าเป็นข้าราชบริพารหลัว กระหม่อมถูกใส่ร้าย ใส่ร้ายและทุกคนต่างเห็นหลักฐานกันหมด แค่พูดว่าถูกใส่ร้ายก็สามารถลบล้างโทษได้แล้วหรือ แต่ก่อนข้าก็เคยเตือนเจ้าว่าอย่าทำเรื่องที่ไม่ควรทำ คิดไม่ถึงเจ้ากลับยิ่งเอาใหญ่ ฝ่าบาทโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ลากไปสอบสวนต่อ สอบสวนทุกเรื่องที่นางเคยทำผิดออกมาให้หมด ขอรับ ดูท่าฝ่าบาทอยากจัดการหลัวอิงมานานแล้ว นางช่างกล้าดีเหลือเกิน คราวนี้นางคงโงหัวไม่ขึ้นแล้ว ไม่เพียงข้าราชบริพารหลัวหมดอนาคต แต่ยังเป็นกำจัดคนไม่ดีให้กับราชวงศ์ต้าเหยียน ช่างเป็นเรื่องดียิ่งนัก ไม่เสียแรงที่ข้ากับท่านแม่วุ่นวายกับเรื่องนี้มานาน ในที่สุดก็ได้รับผลตอบแทน ฝ่าบาท ฝ่าบาทได้โปรดไว้ชีวิตท่านแม่ข้าด้วยเถิด ท่านแม่ทั้งชีวิตอุทิศให้กับต้าเหยียน เป็นเรื่องเข้าใจผิดที่เกิดความไม่ตั้งใจ ได้โปรดให้โอกาสท่านแม่ด้วยเถิดฝ่าบาท ข้าราชบริพารหลัว